สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรนะครับ อยู่กับรถตีดินครับผม พ.เจริญพัฒนานะครับ P11C 320 แรงม้าเทอร์โบครับ พ.เจริญพัฒนาตู้แอร์นะครับ ก็เข้าช่วงถึงฤดูทำนาปรังครับผม ตีดิน รอบที่2ครับ ปั่นหมักฟางไว้ครับผมก่อนที่จะ ลงหว่านนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ พ.เจริญพัฒนา เจ้านี้ผมก็เคยถ่ายทั้งรถเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็รถตีดินนะครับ ทักทายไปยัง FC ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ TikTok YouTube นะครับ เดี๋ยว แดดช่วงนี้นี่ถ่ายคลิปไม่ค่อยสวยครับ แดดช่วง บ่ายครับบ่ายแก่ๆครับ โอ้ กดเป็นกดครับรอบที่2นี่ ตรงไหนเนินนี่จะ ไล่ลงไปที่ลุ่มเลยครับ รอบ2ก็จะเนียนแล้วครับผม เพราะว่าตีรอบเดียวไม่ได้ครับเพราะว่า ฟางแล้วก็ต้นถือ ค่อนข้างจะหนาครับ นาก็ถือว่าบิ่งใหญ่ครับแถวนี้ บิ่งแล้วประมาณ ไร่ครับ ไร่ถึง2ไร่นะครับ รอบเครื่องยนต์เดินเบาครับ นิ่มๆเดินนิ่มๆครับ พละกำลังแรงม้า320ครับ เครื่องยนต์ฮีโน่ 21C ครับ โอ้ชาร์จ นี่ครับไล่เนินลงลุ่มครับ ตอนนี้ก็ไล่ง่ายแล้วครับผมเพราะว่า ปั่นไปรอบที่2ดินก็ค่อนข้างจะ อ่อนไปบ้างแล้วนะครับ ต้องรอดูครับว่า ข้าวปังปีนี้นะครับจะราคาดีหรือเปล่านะครับ ปีที่ผ่านมาน่าจะโลละ 5-6 บาทนี่แหละครับ ข้าวปังนะครับ มารอดูปีนี้จะทำให้ชาวนานี่ยิ้มได้หรือเปล่าครับราคาข้าว ต้องรอลุ้นครับเพราะว่าอีกประมาณ3 เดือนครับได้เก็บเกี่ยวนะครับ นกเต็มเลยครับ <laughs> มารอกิน พวกหอยพวกปลาครับ โอ้ บินขึ้นอย่างสวยงาม ถ้าเขาเห็นรถเขาจะไม่กลัวนะครับ นก เขาจะกลัวคนครับ คนเดิน <laughs> ผมเดินมาเขาจะกลัวครับ ตื่นตัว บิ่งนี้ก็ไม่น้อยครับ ใหญ่พอสมควร เดี๋ยวแกจะ เก็บรายละเอียด นะครับ ปั่นรอบสอง เอาให้เนียบ เอาให้เนียนครับ แบบนี้ต้องหมักไหมครับผม เพราะว่าผมเห็นฟาง จมไปแล้วนะครับ น่าจะหมักไว้ประมาณ2 วันหรือเปล่านะครับ หมักฟาง แล้วค่อยหว่านครับ บดไล่ดินลงมาแล้วครับผม ใส่หัวงาน โอ้ ไปครับ ข้ามไปตีอีกวิ่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ครับก็เริ่ม เอาน้ำเข้านาแล้วครับ น้ำเข้านา หมักดิน หมักหญ้า หมักฟางไว้ครับ เตรียมที่จะปั่นตี แล้วก็หมักฟางให้เน่า แล้วก็รอหว่านครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวคันนาครับ โละคันนาเรียบร้อยครับผม โละคันนาให้เป็นวิ่งเดียวกันใหญ่ๆไปเลย เพราะว่าดิน แถวนี้ดูแล้วครับ มันไล่เสมอง่ายครับ อีกอย่างหนึ่ง เอาน้ำเข้าน้ำออกนี่ สบายครับ เพราะว่าติดกับ คลองชลประทานนะครับ วิ่งนี้ก็จะปั่นลายขวางก่อนนะครับ ปั่นลายขวางก่อน แล้วก็ ค่อยปั่น ตามแนวยาวครับ เก็บรายละเอียดอีกรอบนะครับ ก็จะเนียนครับ ค่อนข้างอยู่ไกลครับ อาจจะอาศัยในการซูมเอาครับผม <laughs> โอ้ตกน้ำครับผม <laughs> นู่นเทเลอร์ก็จอดอยู่บนคลองครับ คลองน้ำคลองส่งน้ำจะเป็นถนน รถวิ่งได้ด้วยครับตรงนั้น โอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ